วิได้เตียงสีฟ้านะคะ มีคำถามค่ะทำไมต้องเตียงสีฟ้าคะหน้าเราดูเหมือนเขาชอบสีฟ้านะน้องยำยำเอาสีอะไรเอาสีฟ้าน่ะสีฟ้าเอาสีอะไรเอาสีฟ้าเอาสีฟ้าก็สีฟ้า เฮ้ยเอาเอาอะไรอะมีเรื่องเหรออ๋อมาเอาก่อนโอเคตกใจคิดว่าเขาจะมีเรื่องกับเรา มินาซังกันนิจิวะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ Four R Z เองวันนี้เราอยู่กันในเกม มายคราฟเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะคะเย้ ซึ่งวันนี้ลง resource pack สวยๆมาด้วยทุกคนเห็นไหมน่ารักไหมดูแบบมินิมอลนะคะนี่เนี่ยอะไรอ่ะดินเป็นจุดๆๆๆๆน้องก็น่ารักดีนะคะโอ้ดูดูหินสิอ่าแล้วก็ใส่ shader มาด้วยนะคะเพื่อความสวยมากขึ้นโอเค งั้นเราเริ่มจากการตัดไม้ก่อนเลยนะคะเหมือนเดิมเหมือนเดิมตัดไม้เหมือนเดิมตัดไม้โอเค แล้วก็หมูดันหมูดันหมูดันอยากให้ฆ่าเหรอจ๊ะ <laughs> ฆ่าหมูเลยเออ บางอ่านมาโอ้ยโอ้ยอะไรตีเราวะอะไรอ่ะทำไมจู่ๆก็ตกวะอะไรวะอะไรวะอย่างวะโอเคเดี๋ยวเราไปขุดหินตรงนั้นกันนะคะเหมือนจะเห็นถ่านแวบๆด้วยจึ๊บ โอ้ยกดผิดกดอะไรวะเนี่ยกดโม่มาละโอเค ตรงนี้มีนกฮูกเต็มไปหมดเลยค่ะนี่นกฮูกน่ารักเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ช้าง โอ้ช้างน่ารักจังน่ารักจังเลยโอ้ยเดี๋ยวดูนกฮูกก่อนอ่า มันมีช้างด้วยนะคะเขาทำไมเดินแบบเดินแบบไป ขึ้นภูเขาลงภูเขาเต็มไปหมดเลยเนี่ยอะไรเนี่ยสวัสดีโอ้ยน้องน่ารักจังดูหางสิโอ้ยโอ้โหดูตาแป๋วช้างตาแป๋วมากว้ายมันแปลนแปลนด้วย โอ้โห โอ้โหโอ้เสียงโอ้โหทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร ดมตูดชื่อยำยำช้างน้อยอะไรเนี่ยเดี๋ยว ชื่อยำยำช้างน้อยชื่อน่ารักมากโอ้โหเสียงน้องดังมากสวัสดีโอ้ยอย่าเอาตูดเข้ามาใกล้ ไอ้ช้างบ้า เหม็นเปล่าเออ อะไรวะเนี่ยเหมือนจะเจอช้างบ้าแล้วค่ะทุกคนหนีดีกว่า ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวนะขอทำของแป๊บนึงนะคะเราเดินหนีจากช้างตัวนี้ดีกว่านะคะเหมือนจะว่าจะเป็นช้างบ้านี่อุปกรณ์พร้อมโอ้ย resource pack น่ารักจังมองหน้า ทำไมอะ กระโดดทำไมเขาเรียกเราไปไหนหรือเปล่าไหนนะกระโดดเฉยๆโดดทำไมวะโดดเฉยๆนี่ตรงนี้มีถ่านนะคะแล้วก็หิวหิวเหรออ่าหิวก็หาอะไรกินเองสิอุ๊ยเอาไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ อยากกินกล้วยเอาเรามีแต่หมูอะกินไหมเนี่ยมีแต่เนื้อหมูในตัวเมื่อกี้เราไปฆ่ามากินเปล่านี่คือกินไหมอ่ะส่งมาให้ละ อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ช้างมันต้องเผาด้วยเหรอเดี๋ยวมันต้องเผาด้วยเหรออะไรเนี่ยเนื้อนกฮูกอะกินได้ปะอุ้ยบินน่ะลงมาก่อนอุ้ยนี่คืออะไรอะ อุ้ยอุ้ยคืออะไรแล้วอ่ะคุ้นๆอ่ะอุ้ยน่ารักจังเออไม่น้องยำยำช้างน้อยมีอะไรบ้างอ่ะเอ้ยเนี่ยมันคือตัวอะไรอ่ะคุ้นๆแล้วก็ตรงนี้อ๋อมีบลูเบอร์รี่นะคะเออช้างกินบลูเบอร์รี่เปล่าแล้วไม่มีกล้วยให้ไม่มีกล้วยให้อ่ะเขาอยากกินกล้วยแต่เราให้บลูเบอร์รี่เอาไปกินไปอร่อยเอออุ้ย อุ้ยเจ็บนกฮูกมันอันนี้ด้วยเหรอมันจิกด้วยเหรอเจ็บนะเนี่ยเอาไงฮะ กินมาบลูเบอร์รี่ ไม่กินโอ้ แล้วเนื้อหมูเมื่อกี้อะนั่นเนี่ยกินวะนี่มากินก่อนมาเอาไปไปไปอ๋อมันต้องต้องเอาไปแบบเอาไปเผาด้วยเหรอวะงง อ๋อนี่กินเหรออร่อยจุง มันต้องเผาด้วยเหรอว่าช้างกินน่ะเอ๊ะงงเอาไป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 ไหนกันเนี่ยอ่าไปหาอาหารให้เขาดีกว่ามาวันนี้เราน้องยำยำช้างน้อย มานี่แบบเกลียดเสียงมากเสียงน้องดังมากเลยเสียงแบบเปรนเปรนลดเสียงสิเออขอโทษค่ะขอโทษค่ะก็ก็ก็ค่อยไปลดในโปรแกรมตัดไง ใจเย็นอย่ารีบสิเข้าใจไหมอุ๊ยอะไรอ่ะเขาให้อะไรมา มัน มันคือหมวก กับกางเกงเหรอคะว่ากางเกงมันมันเป็นเหมือนกางเกงใน <laughs> What the fuck อ๋อนี่คือทั้งตัวนะคะอ๋อ คือชุดอะไรก็ไม่รู้นี่ช้างขึ้นภูเขาเอเวอเรสต์อ๋อกันหนาวโอเคเดี๋ยวจริงๆเราร้อนมากเลยอะเฮ้ยนั่นคืออะไรอะนายเฮ้ยเจ้าช้างมาดูนี่เฮ้ยเหมือนจะบินได้อ๋อตาฝาดมานี่ก็คืออะไรอะลิงเหรอกอริลล่าเฮ้ยจริงจังเรียกเราว่ายำยำก็ได้อ๋อโอเคได้น้องยำยำโอ้โอโอ้โอหมี น่ารักน่ารัก ลิงดูดิโอ้โอ้ตรงนี้อันตรายนะคะเนี่ยแต่ อุ้ยแต่ทำไมเราคือเราไม่โดนอะไรเลยวะหรือว่าเราแบบใส่ชุดที่น้องยำยำให้มาแล้วก็เลยแบบไม่โดนอะไรเลยเอายำยำหายเอานั่นไง เนียนเกินสีเหมือนกันเป๊ะเลยอุ้ยคืออะไรอะบ้าน อุ้ยยำยำทำบ้านให้หรอมันคือบ้านอะไรนี่ วัน resource pack น่ารักขึ้นไปเลยโอเคขึ้นแล้วแล้วมันไม่มีอะไรเลยอ๋อแล้วขึ้นไปไม่ได้ เออเมื่อเมื่อกี้บินใช่ไหมเมื่อกี้บินใช่ไหมเห็นอยู่อ๋อกระโดดโหสูงมากกระโดดสูงมากโอเคเอาของไปแต่งในในในขอของหน่อยเราไปช่วยแต่งไม้ได้เอาไม่ได้โอเคได้เลยเดี๋ยวเราแต่งเองอันนี้มางำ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 วิได้เตียงสีฟ้านะคะมีคำถามค่ะเราไม่ต้องเตียงสีฟ้าค่ะหน้าเราดูเหมือนเขาชอบสีฟ้านะน้องยำยำไม่รู้โอเคเอาสีอะไรเอาสีฟ้าได้สีฟ้าว่าให้ของมาเยอะจังเลยอ่ะเอาสีอะไรเอาสีฟ้า สีฟ้าก็สีฟ้า เฮ้ยเอาเอาอะไรอ่ะมีเรื่องเหรออ๋อมาเอาก่อนโอเคตกใจคิดว่าเขาจะมีเรื่องกับเราอะไรเอ่ยนี่คือ รูปภาพมีอะไรไหมให้อีกโอ้จริงๆให้แค่อันสองอันแล้วก็ก็พอแล้วเว้ยเพราะว่าแบบในบ้านบ้านเราเล็กมากโอ้โหใจเย็นใจเย็นอ๋อมีพรมมาให้ด้วยนะคะมีพรมมาให้ด้วยไงต่อมีอะไรไหมอ๋อมี item frame ให้ด้วยนะคะให้เราใส่ของอุ้ยกูได้นับปูทำไมทีของนี้ทำไมให้น้อยอ่ะเนี่ยทำไมของดีอย่างนี้ให้น้อยอ่ะงงไหมเอออะไรวะโอ้ขอโทษค่ะขอโทษ ประชดเลย ขนาดนี้เชียว พอยัง หมดยัง หมดแล้ว โอเคได้ หมดแล้วใช่ไหม แต่งบ้านแป๊บนึง แต่งบ้านก่อน เอาเอาเอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ โอเค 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 ขอโทษ โทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขึ้นไปแต่งดีๆดีกว่านะคะทุกคน เฮ้ย ทางขึ้นอยู่ไหนอ๋อนี่ โอเค มา จึ๊บ อ่า โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> อ๋อ นี่คือขึ้นมาดูเลย อ๋อ โอเค โอเคค่ะ โอเค ได้ได้ เดี๋ยวเราแต่งบ้านให้น้องดูนะ ก็เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยทุกคน เอาเตียงอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็เอาเป็นพวกเฮ้ย เขาทำอะไร โอ้โห นั่นไงบินได้จริงด้วย ดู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 ลอยได้ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอ อ๋อ เราตาฝาดใช่ปะตาฝาดใช่ปะไม่ได้บินใช่ปะเออเออตาฝาดเองแหละ เออ น่าจะอย่างนั้น อ่า น้องเขาแค่กระโดดนะคะ เฮ้ย นั่นไงหายไปแล้ว หายไปแล้ว หายไปไหน อ้าว บินได้จริงด้วยค่ะทุกคน ยำยำไม่ใช่ช้างธรรมดา ยำยำคือโคตรช้าง เราตด โอ้ย ไม่ต้องบอกก็ได้ลูก จนเราบิน เอาตดจนบิน โอ้โห นึกภาพออกเลย โอเคค่ะ เข้าใจอยู่ ก็ อ่า ตรงนี้ เฮ้ย ถึงจะไม่สวยแต่ก็สวยอยู่ คืออะไร เออ ตามนั้น ก็ตรงนี้ เอาก็ได้โป้เข้าไป อะไรสวย หมายถึงเราถึงเรา เราแน่สวย อย่านะ อย่าเล่นมุกออกมานะ อย่าบอกนะว่าบ้านสวยกว่า อย่านะ อย่า โอเค ยำยำสวยกว่า <laughs> เอายอมแล้วสรุปยำยำตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ยำยำ ไม่ ไม่ ไม่คืออะไร ไม่คืออะไร ไม่คืออะไรก่อน ไม่รู้ อ๋อ ไม่รู้ด้วย ตัวเองตัวผู้ตัวเมีย โอ้โห จากกลิ่นตดนี่ก็น่าจะตัวผู้นะ โอเค บ้านแล้วเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ยำยำ ยำยำ อยู่บนบ้าน กำลังแบบตกแต่งน้ำมนต์ให้อยู่ เออ เดี๋ยวเราล่าอาหารดีกว่าทุกคน เราล่าอาหารให้ยำยำนะคะ เออ ไอ้เจ้า นก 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 เสร็จ เสร็จแล้ว หลังคาดำ ไหน ขอขึ้นไปดูหลังคาหน่อย ขึ้นมาดู เจาะอย่างนี้ <laughs> เจาะอย่างนี้เลย เจาะอย่างนี้เลย อ๋อ หลังคาดำอย่างนี้นะคะทุกคน มันคือไม้อะไรก็ไม่รู้เนาะ ก็ โอเค ประมาณนี้ เออ ว้าว ว้าว ไงต่อ เดี๋ยวดูข้างล่างสิ ดูจากด้านล่าง ดูว่าบ้านเป็นยังไง อ่ะ เฮ้ย มันดูแบบเก๋กูสปรุดปรุดปิดปีดอะเนี่ยแล้วแต่ตรงนี้เป็นไม้โอ๊กนะคะ จริงๆอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นไม้ดำเว้ย ต้องเปลี่ยนเป็นไม้ดำเว้ย โอ้ย เราขอของหน่อยสิ เดี๋ยวช่วย เราขอของหน่อย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นไม้ดำให้ไอ้ไม้ตรงเนี้ย นี่ต้องเปลี่ยนเป็นไม้ดำนะคะ ต้องเข้าธีมหน่อย หรือไม่ก็สีขาว มีไม้สีขาวไหม สีขาวสวยนะ ไม้สีขาว มีไหม ถ้าไม่มีเอาไม้ดำมา มาได้ไม้ดำนะคะ เอา <laughs> เหมือนให้แล้วแบบ โอ๊ย ขอคืนก่อน นี่ไม้ดำนะคะ ไม้อีโบนี่ โอเค เดี๋ยวเราจัดการฝั่งนี้เอง จัดการฝั่งนี้เองนาย นี่ สามัคคี โอ้ย เจ็บ อ๋อ ขอโทษแล้วกัน ฝั่งนี้เอง ฝั่งนี้เอง นี่ เดี๋ยวเราช่วยวาง ช่วยวาง โอ้ยขอช่วยหน่อยเถอะ <laughs> นี่ก็ตีจังเลย อะไรอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวตรงนี้ช่วยเองช่วยเองอ่ะวาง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 อ่า ได้วางสักทีโอเคแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ก็ด้านบนหัวนี่เอออุ้ยเลยอันเดียวอ่ะตรงนั้นน่ะ อุ้ยตีทำไมอ๋อเขาจะบอกว่าเขาวางเองก็ตรงนี้นะคะมา เริ่มนี่ตรงบันไดนั่นเองค่ะทุกคนต้องขึ้นไปอย่างนี้โอเคตรงนี้ด้วยจึ๊บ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 เออวางเลยวางเลยนี่แล้วก็ บันไดขึ้นไปอุ้ยตัดหน้าเราทำไมเป็นคงอย่างนี้อ่ะแล้วก็ตรงนี้เราปิดเป็นไงสวยไหมสวยสวยไม่ใช่สวยสวย สวยสวยเขียนอย่างนี้ค่ะสวยสวยเขียนอย่างนี้อยากได้อะไรอีกเหรอ อืมได้อะไรอีกอ่ะอยากแต่งอะไรอีกที่บ้าน อืมไม่มีไม้สีขาวเลยเหรอเออแต่ก็ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไรสวยไม่ได้เขียนอย่างนี้แล้วเขียนไงอ่ะเราไม่รู้ว่าเราตกภาษาไทยเอาไม่ใช่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ นะเขียนไงเขียนไงสอนหน่อยสอนหน่อยสวยเออวิธีการเขียนสวยที่ถูกต้องคืออย่างนี้นะคะทุกคน ไม่ใช่โว้ยเดี๋ยวอย่างนี้อย่างนี้เอออย่างนี้โอ้ยอันนี้ไม้สีขาวอ๋อไม้เบิร์ดอะเนาะ เอาไป จะบ้าเหรอแบบนี้แบบไหนแบบไหนไม้สีขาวมันก็ไม้ไม้เดียวกันหรือเปล่าวะสวยไม่ใช่ ไม่ใช่มั่วหมดแล้วมั่วหมดแล้วทุกคน นี่นี่นี่อย่างนี้น่าจะสวยน่าจะอุ้ยน่าจะสวยกว่าเจ๊เออเออลืมบอกคืออะไร ว่าไงเราไม่มีเพื่อนจริงเหรอเว้ยไม่เป็นไรนะ เออคนเราเลือกเกินไม่ได้ <laughs> ไม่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 เรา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 ต้องแบบ เราต้อง ชวนเขามาเป็นเพื่อนเออนายมาเป็นเพื่อนกับเราไหมนายมาเป็นเพื่อนกับเราไหม อุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ยเวทมนต์อะไรเนี่ยไม่อ่ะเอ้าเอ้าอะไรของมันวะเออช่างปล่อยไปนะปล่อยนะไม่ต้องมายุ่งกับมันเถอะ <laughs> อะไรวะถามว่าอยากเป็นเพื่อนเราไหมก็ไม่อยาก อ่ะแล้วอยากมีเพื่อนแบบไหนอ่ะทำไมเราถึงไม่มีเพื่อนเออก็เป็นคนอย่างเงี้ยเพราะอะไรก็เป็นคนอย่างเงี้ยเวลาถามเป็นเพื่อนเราไหมไม่อ่ะเออก็จบ แค่นั้นเฮ้ยแล้วมันเป็นเพื่อนคนนี้ไหมเนี่ยเป็นไหมไม่อ่ะเออช่างเถอะเนาะมันยังบินหนีเลยเออมันหนีเราหรือเปล่า เพราะเราเป็นหมานุษย์เออมานี่มานี่ยำยำพวกเนี้ยเป็นเพื่อนกับ <laughs> มันเป็นเพื่อนกับ what what เดี๋ยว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 ใจเย็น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 โอ้ยเขาตายเลย ไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้ ไม่อยากมีเพื่อนแบบไหน มันต้องแบบไหนงง งงโอ้โหอันเนี้ยมีเพื่อนเป็นช้างอ๋อ ไม่มีช้างแถวนี้ไม่มีช้างโอ้เฮ้ยใจเย็นหน่อยใจใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยมีดิแถวนี้มีช้างไหนอะไหนไม่เห็นช้างสักตัวเลยไหนอะ อะไรนี่ไงเนี่ยเหรออุ้ยนึกว่าควายอุ้ย <laughs> ไม่พูดดีกว่า อ๋อช้าง อ๋อนึกว่าควาย เอ้ย ว่าไม่ใช่ มองช้างเป็นควายได้ไงนะ โอเค เอาไงต่อเนาะเอาช้างเอาไงต่อยำยำไม่รู้ ท<laughs> ำไมชีวิตดูไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มี plan เลยเหรอเฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะอ๋อไม่มี plan โอเค ไม่รู้ เออ ไม่รู้สักอย่าง ถามอยากมีเพื่อนไหมก็ไม่อยาก เอ้ย อยากมีเพื่อนแต่คือไม่เอาใครเป็นเพื่อนสักคนหนึ่งเออ สุดยอด เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลยทำอะไรต่อไม่รู้สิ เรารออยู่ เออ แล้วทำอะไรต่อล่ะทำอะไรต่อล่ะ แล้วแต่ เออ ก็แล้วแต่ แล้วแต่เลย แล้วแต่ เออ แล้วแต่อะแล้วแต่อะแล้วแต่ แล้วแต่นายเลยนายจะทำอะไรก็ทำเลย ทำเลย ตายดีกว่า เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย อย่า อย่า โอ้ย มันดับไม่ได้น้อง โอ้เออยำยำช้างน้อย ตายในลาวา ไม่น่าเลย โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง four R C ด้วยนะคะ ใครอยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะ บ๊ายบาย